สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้องรู้สึกตัวเองไหมว่า ช่วงหลายปีที่ผ่านมาไม่ทราบว่าเป็นอะไร แต่มันรู้สึกมีแต่ความไม่พอใจอยู่ในความคิดเราตลอด ไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย หรือจะเคยเป็นแต่เราไม่ทันรู้นึกว่าเราเป็น เพราะมันคงไม่หนักมากถึงขนาดนี้ หรือเพราะเรายังอายุไม่มากเท่าไหร่ ยังมีเรื่องให้สนุกสนานรื่นเริง จนทำให้เราลืม เรามองข้าม ความไม่พึงพอใจที่มีอยู่ในใจตลอดเวลา เราก็เลยนึกว่ามันไม่มี แต่ที่แท้มันมีความไม่สบอารมณ์ของเราอยู่บ้างแล้วในใจ แต่มาช่วงหลายปีมานี้ ดูเหมือนความรู้สึกไม่ดีมันจะปรากฏให้เห็นเด่นชัดเหลือเกิน เราไม่สบายอกสบายใจเหมือนเก่าแล้ว จะนั่งจะนอน จะทำอะไรก็ตาม ความรู้สึกภายในที่ไม่ค่อยจะดี มันมารบกวนใจเราตลอดเวลา เราไม่มีความสุขเลย เหมือนมีเตาเผาอยู่ข้างในใจเราอย่างไร บอกไม่ถูก เรากลายเป็นคนร้อนรุ่ม พูดจาเอาเรื่องกับคนอื่นไปหมด ถ้ายิ่งใครที่เรารู้สึกว่ามีลักษณะภายในที่ค่อนข้าง แข็งขืนหน่อย เราจะรู้สึกอยากท้าตีท้าต่อยในคำพูดของเรากับเขา เราอยากเถียง อยากทะเลาะ ในขณะที่อีกใจหนึ่ง ซึ่งมันคอยยับยั้งเอาไว้ มันพยายามจะทำตนให้เป็นคนเก่า คนที่ต้องการ จะแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเราไม่ใช่คนเอาแต่ใจ ไม่ใช่คนเอาแต่ความคิดของตัว เป็นคนที่เราเคยเป็นมาโดยตลอด และเมื่อก่อนก็เป็นอย่างนั้นได้ง่ายๆ เพราะเรายังมีเรื่องให้สนุกสนานบรรเทาใจเยอะ เราจึงไม่รู้สึกเครียดกับอะไรอะไรที่เห็นตรงหน้า แต่มาเดี๋ยวนี้ เจ้าใจอีกใจหนึ่งนั้นมันอ่อนล้าเสียเหลือเกินแล้ว มันหมดสนุกกับชีวิตไปนานแล้ว มันไม่มีอะไรสนุกสนุกมาช่วยเบี่ยงเบนความสนใจ มันเลยหันมามองแต่เรื่องไม่ดีที่สุมทรวงเราอยู่ ดังนั้น อีกใจหนึ่งนั้นที่เคยหันเหความรู้สึกไปที่เรื่องสนุกรื่นเริงภายนอก มันหมดความสุขฉาบฉวยนั้นเสียแล้ว มันจึงพลอยมาร่วมกับความหงุดหงิดไม่พอใจ ของอีกใจหนึ่งทันที นั่นเอง จึงเป็นช่วงเวลาของคนอย่างเราในหลายปีมานี้ ที่มีแต่ความร้อนรุ่มไม่พออกพอใจ พี่น้อง ถ้าเราจะรู้ตัวของเราดีอย่างนี้ให้ได้นะ เราก็จะเยียวยารักษาตัวเราเองได้ดียิ่งขึ้น ตนเตือนตนได้นั่นแหละดี ถ้าตนเตือนตนไม่ได้ ใครจะมาเตือนเราเล่าพี่น้องเอ๋ย หลายครั้งคนเราคิดว่า เราต้องช่วยเหลือประคับประคองกันและกันไป แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะพี่น้อง ที่ใครจะไปเตือนใครเขาได้ ถ้าเขาไม่อยากจะรับฟัง คำตักเตือนนั้น เรื่องนี้ พี่น้องย่อมทราบดีแก่ใจตัวนะ เราเอง ก็ใช่จะเปลี่ยนแปลงใจเราได้ง่ายๆ ต่อให้ใคร เขาจะหวังดีกับเราแค่ไหน เราก็ไม่รู้สึกดีกับความหวังดีของใครง่ายๆหรอก ต่อให้เป็นคนที่เรารัก และเชื่อใจมากที่สุดด้วย มันจะต้องเต็มใจยอมละความคิดของตัวอย่างที่สุด มันจะต้องเชื่อมั่น ว่าคนที่เขามาเตือนนั้น เขารักเรามากจริงๆ รักเราจนกระทั่ง เหมือนรักตัวเขาเอง เราต้องรู้สึกให้ได้อย่างนั้นเสียก่อน บางที เราสัมผัสได้ด้วยซ้ำว่าเขารักตัวเรามากกว่ารักตัวเขาเองเสียอีก เราถึงจะหมดความยึดมั่นในตนเอง และยอมฟังเขาได้อย่างสนิทใจ ถ้าไม่เป็นอย่างนั้น ไม่มีทางที่เราจะยอมฟังใครเตือนง่ายๆ เพราะฉะนั้น ตน จึงต้องเตือนตนให้ได้เสียก่อน เขาถึงจะไปยอมอยากจะฟังคนอื่น ที่จะมีคำแนะนำอะไรให้ ดังนี้ ช่วงหลายปีที่ผ่านมาของเราหลายคน จึงเป็นแบบนี้ คืออยู่อย่างอมทุกข์กับอะไรก็ไม่รู้ ที่มันมารบกวนจิตใจ ทำให้เรามีแต่ความไม่พออกพอใจ ไม่สบอารมณ์กับผู้คนไปเสียหมด โกรธเกลียดผู้คน หาเรื่องชวนทะเลาะ ในเวลาเดียวกัน เพราะความไม่พอใจนั้น จึงพยายามทำอะไรก็ได้ สุดแล้วแต่ ที่ดูว่าเป็นกิจการดี ที่สังคมให้เครดิต ให้ความนับถือ แต่ไม่ใช่ทำเพื่อความสุขของคนอื่นอย่างบริสุทธิ์ใจ ตรงข้าม เราทำเพื่อแสวงหาความสุข ในการยอมรับจากคนภายนอก ว่าตัวเราเอง ยังมีความดีอยู่บ้าง เพราะตอนนี้นั้น ตัวเราเองรู้สึกแย่ รู้สึกหงุดหงิดกับตัวเองอย่างมาก ไม่พอใจ ทุกอย่างทุกคนไปหมด อะไรอะไรที่เคยทำแล้วมันปลื้มใจ มันสนุก เดี๋ยวนี้มันจืดจางไปหมดแล้ว ไม่เหมือนเมื่อก่อน ไอ้ความหงุดหงิดไม่พอใจที่มันฝังลึกอยู่ภายใน มันจึงปะทุออกมาอย่างรุนแรง จนเอาไว้ไม่อยู่ เพราะฉะนั้น จึงต้องตะลุยออกไปทำความดี เพื่อเรียกร้องความภาคภูมิใจ ในตัวเอง กลับคืนมาให้ได้ ทำเพื่อตัวเอง มากกว่าทำเพื่อคนอื่น แต่มันก็ยังไม่พออยู่ดี เพราะมันไม่ใช่ความดีเสียแล้ว มันเป็นความเห็นแก่ตัว ทำอย่างไร ก็ไม่มีประโยชน์ ผลที่ตามมาคือ ชีวิตในช่วงหลังๆมานี้ มันจึงเหมือนคนหมดอะไรตายอยากในชีวิต ใช้ชีวิตราวกับคนที่ขับรถไปตามถนน ไปกับคนที่ตัวเองคิดว่าจะไปเป็นเพื่อนตัวได้ แต่ เอาเขาไปเป็นเพื่อนเท่านั้น เพื่อตัวเองจะได้ไม่เหงา ไม่ได้ไปเพราะสนอกสนใจคนที่เอาไปเป็นเพื่อนนั้นเลย มีคนอื่นอย่างเห็นแก่ตัว และขับรถออกไปตามถนน ไปเรื่อยๆ ไม่มีจุดหมาย คือไปใช้ชีวิตตามหน้าที่การงาน แต่เหมือนคนใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ไม่มีจุดหมาย เพราะใจตัวเอง หมดไฟในความสุข มีแต่ไฟแห่งความทุกข์ หงุดหงิดไม่พอใจไปเสียหมดทุกเรื่อง สุมซวงอยู่ หมดความสุขในชีวิต เพราะกำลังค้นหา ว่าอะไรคือความสุขในชีวิตตัวกันแน่ เคยใช้ชีวิตหาความสุขเพื่อตัวเองมาตลอด แต่กลับไม่มีความสุข หนำซ้ำ ความทุกข์เก่าๆในอดีตที่สั่งสมมาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ ที่มีอิทธิพลในตัวเรา มันยิ่งกลับมาหลอกหลอนเราเข้าให้อีก และไอ้ที่เคยมาใช้ชีวิตของตัวเองอย่างคนเห็นแก่ตัว สุดท้าย มันก็ไม่ได้ดิบได้ดีอะไร หรือถึงจะได้ดี แต่มันไม่ใช่ความสุขแท้ มันปลอม มันก็เลยไม่รู้สึกที่จะภูมิใจอยากได้ต่อไปอีกแล้ว ของใหม่หาเอง ก็ไร้ค่า ของเก่าจากที่รับผลมาจากพ่อแม่ ก็กลับมาหลอกหลอนเข้าให้อีก ของเก่าที่รับมาจากพ่อแม่ ซึ่งนำทุกข์มาให้นั่นแหละ ดังนั้น ชีวิตที่เป็นอยู่วันนี้ จึงไม่พึงพอใจในจุดหมาย ในการใช้ชีวิตที่ตัวมีมาเลย มันมาถึงเวลาที่อยากจะรู้ให้ได้ ว่าอะไร คือจุดหมายที่ดีในชีวิตเล่า เพราะใจจริงมันก็ยังต่อต้าน การจะอยู่เพื่อคนอื่น ว่ามันคือความดีที่จะนำความสุขแท้มาให้ได้ แต่มันจะต้องยอมทุกข์ เพราะตัดสละความอยากได้เพื่อตัวเอง และยอมจะอยู่กับความอ่อนแอของคนอื่น ที่เราไม่เห็นด้วยมาตลอดชีวิตนั้น เราที่เอาแต่ความคิดของเรามาโดยตลอด เราจะต้องตัดสละความสุขในความคิดของตัวเองอย่างนั้นให้ได้เสียก่อน ดังนั้น เมื่อใจเรามันยังไม่ยอมรับความคิดของพระ แต่เราก็อมทุกข์อยู่กับการใช้ชีวิตตามความคิดของตนเองอยู่ เราจึงเหมือนคนไม่มีจุดหมายในชีวิต เราจึงใช้ชีวิตในช่วงหลังมานี้ เหมือนคนขับรถโดยเอาคนอื่นไปเป็นเพื่อน เพื่อตัวเราจะได้ไม่เหงา ไม่ใช่เพราะเรามีกันและกันกับเขา อย่างที่เพื่อนแบ่งปันชีวิตให้กัน และเราก็ขับรถออกไปอย่างไร้จุดหมาย เราจึงใช้ชีวิตในช่วงหลังนี้ อย่างคนไร้จุดหมาย อยู่ไปวันๆ เหมือนคนไม่มีชีวิตจิตใจอะไรเลย ไม่มีชีวิตจิตใจอย่างคนเห็นแก่ตัว อย่างที่เคย และไม่มีชีวิตจิตใจ อย่างคนที่รักพระและคนอื่น เป็นอย่างที่คนดีๆพึงกระทำด้วย เราอยู่ตรงกลาง ไม่รู้จะไปทางไหนดี ยิ่งกว่านั้น ตลอดทางที่ขับรถไป เรายังจิบเหล้าไปตลอดทาง เพราะเราและเราก็เริ่มเมาทีละน้อยทีละน้อย เราเหมือนคนที่จิบความโกรธแค้น ที่มันมาจากสาเหตุอะไร จับต้องไม่ได้ ไม่ทราบสาเหตุว่าเราไปโกรธใครมา ใครทำให้เราไม่พอใจจริงๆ แต่มันทำให้เราเหมือนมีเตาไฟสุมให้ร้อนขึ้นร้อนขึ้น ทุกวินาทีอยู่ในใจเรา เราเหมือนคนจิบความโกรธ ให้ใจเรายิ่งทียิ่งโกรธแค้นมากขึ้น จนกระทั่งเราเหมือนขับรถไปลำพัง เราไม่มีคนที่นั่งข้างๆอยู่ในใจเราอีกต่อไป เราเมาความโกรธในชีวิต จนเราลืมตัวไปหมดแล้ว เราคิดแต่ว่าชีวิตนี้ไม่มีจุดหมายอะไร ให้ตัวเองอยากจะชื่นชม เพราะฉะนั้นเราจึงไม่อยากจะหวังอะไรในชีวิตของเราอีกต่อไปแล้ว เราเหมือนกับจะประชดตัวเองด้วยการไม่หวังอะไรอีกต่อไปแล้ว เราเหมือนคนที่คิดว่า ถ้ารถจะจอดลงข้างทางด้วยเหตุอันใดก็แล้วแต่ แล้วได้ล้มตัวลงนอนข้างทาง โดยไม่ต้องตื่นขึ้นมาอีก ก็น่าจะดี นั่นแหละ เราผู้ซึ่งเคยอยากได้ใคร่ดีในชีวิต แต่กลับพบความผิดหวัง ซ้ำความทุกข์เก่าๆ ก็ย้อนมาทำร้ายใจตนอีก บัดนี้เรากำลังใช้ชีวิตอย่างคนประชดชีวิต เหมือนจะไม่ต้องการอะไรอีกต่อไปแล้ว แต่มันเป็นแค่คนเห็นแก่ตัว เจ็บใจที่ไม่ได้อย่างใจเท่านั้นเอง มันก็ไม่ต่างอะไรกับคนเห็นแก่ตัวคนเดิมนั่นแหละ โชคดีที่คนนั่งข้างๆ ยังมีความเป็นคนหลงเหลืออยู่ เขาอาจไม่ได้คิดอะไรลึกซึ้งมากมายนัก เขาไม่ได้คิดหรอกว่าคนคนนี้ชวนเขามา เพราะความเห็นแก่ตัวแท้ๆ ไม่ได้มีความเป็นเพื่อนให้กับเขาเลย แต่สำหรับเขา ความห่วงใยต่อคนด้วยกัน ยังคงมีอยู่ในใจ และเขาเห็นว่าการขับรถไป จิบเหล้าไป ผลสุดท้ายชีวิตจะต้องเจออะไร เขาจึงเอามือเอื้อมไปสะกิดให้คนคนนั้นที่กำลังขับรถไปไหนไม่รู้ และกำลังจิบเหล้า มีอาการเมากึ่มกึ่มอยู่พอสมควร ได้มีสติรู้ตัวว่ากำลังขับรถอยู่บนท้องถนนนะ กำลังใช้ชีวิต ที่มีผลตามมาอยู่ในโลกใบนี้นะ เรายังไม่ตาย ยังต้องอยู่ในโลกนี้ต่อไป แม้จะไม่รู้ว่าจะไปไหน ไม่รู้จะอยู่ไปเพื่ออะไร แต่อย่างน้อยขอให้รู้เอาไว้ว่า ถ้าหากไม่ระมัดระวังในการใช้ชีวิตให้ดีๆ เขาอาจจะต้องเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ทุกเมื่อ และไม่ว่าจะรู้หรือไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหน และไม่ว่าชีวิตที่ผ่านมาจะทุกข์เพียงใด แต่ถ้าขืนหมดอาลัยตายอยากในชีวิต และใช้ชีวิตอย่างไม่ระมัดระวัง เมื่อเกิดอะไรขึ้นเพราะการใช้ชีวิตที่ไม่ระมัดระวังนั้น ผลสุดท้าย เขาก็จะต้องทนอยู่กับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นมาในชีวิตของเขาไปอีกนานแสนนาน ชีวิตของเขาก็จะยิ่งอมทุกข์มากขึ้นไปกว่านี้อีก ขอให้ระมัดระวังตัว ในการใช้ชีวิตของเขาไว้ให้ดี ทางที่ดี ก็อย่าได้ปล่อยตัวไปทำอะไร ที่จะมาซ้ำเติมชีวิต ให้ต้องลำบากทุกอกหนักใจ หนักข้อขึ้นไปกว่านี้อีกเลย นั่นแหละ เพื่อนพี่น้องในโลกที่รักและหวังดีต่อกัน ต่างก็ย่อมจะเตือนกันและกัน ในการใช้ชีวิตอย่างนี้นี่แหละ